ปิดดีลกันไปเรียบร้อยนะครับผมสำหรับดิเอโก้คอสตาที่ล่าสุดเจ้าตัวกลับไปค้าแข่งกับแอตเลติโกมิไนโรทีมชื่อดังในลีกบราซิลภายหลังกลายเป็นแข้งฟรีเอเย่นในช่วงสัปดาห์ก่อนหน้านี้ ชื่อของคอสตาดูเหมือนจะเริ่มเริ่มหายไปจากสารระบบแฟนบอลจำได้ไปพอสมควรนะครับภายหลังจากย้ายออกเชลซีเมื่อปี สองพันสิบเจ็ด แม้จะยังค้าแข่งอยู่กับทีมใหญ่อย่างแอตมาดริดแต่พื้นที่ทางหน้าสื่อของเขาถือว่าเงียบหายไปพอสมควร ว่าแล้วขอบสนาม SPECIAL เรื่องเฟียวเรียมาเล่าของเราวันนี้นะครับจะพาไปสอดส่องดูชีวิตของคอสตากันหน่อยว่าทำไมตั้งแต่โบกมือลาทัพสิงห์บลูไปผลงานของเขาในเส้นทางลูกหนังนั้นมันเป็นอย่างไรกันบ้างและทำไมเขาต้องกลับไปค้าแข่งที่บ้านเกิดในตอนนี้ย้อนเวลากลับไปช่วงซัมเมอร์ปี สองพันสิบสี่ นะครับในช่วงขณะนั้นต้องยอมรับว่าชื่อเสียงและฝีเท้าของดิเอโก้คอสตากำลังอยู่ในช่วงขาขึ้นและเป็นตัวความหวังในการจบสกอร์ให้กับแอตมาดริดเป็นอย่างมากยกตัวอย่างเช่นในซีซั่นสุดท้ายนะครับกับพลพรรคทัพตราหมีดาวยิงผู้นี้จัดการกระซวกตาข่ายไปมากมายถึง สามสิบหก เม็ดจากการลงเล่นทุกรายการไป ห้าสิบสอง เกมพร้อมกับพาต้นสังกัดเข้าวินคว้าแชมป์ลาลิกาสเปนได้สำเร็จอีกทั้งยังกรุยทางเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศแชมเปี้ยนส์ลีกแม้จะพลาดท่าคู่ปรับให้อย่างเรอัลมาดริดก็ตามดังนั้นนะครับทำให้เนื้อตัวของเขาค่อนข้างเนื้อหอมก่อนจะเป็นเชลซีที่เดินหน้าคว้าลายเซ็นมาครองได้สำเร็จด้วยค่าตัว สามสิบแปด ล้านยูโรซึ่งมันก็ถือว่าไม่ได้มากมายกับกองหน้าที่หวังพึ่งพาการยิงประตูในขณะนั้นซึ่งเพียงขวบปีแรกคอสตาก็ประสบความสำเร็จกับทัพสิงห์บลูได้ทันทีในการคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาเชยชมซึ่งเขาคือกำลังสำคัญที่จัดการยิงไปมากถึง ยี่สิบ ประตูแม้ว่าจะมีอาการบาดเจ็บเข้ามารบกวนแต่มันก็ไม่อาจหยุดความร้อนแรงของพี่แกได้โดยนอกจากแชมป์ลีกแล้วเชลซียังคงกวาดโทรฟี่ลีกคัพมาครองได้อีกหนึ่งถ้วยเรียกได้ว่าเป็นดับเบิลแชมป์ตั้งแต่ปีแรกที่ย้ายไปอังกฤษของคอสตาเลยแหละครับซีซั่นถัดมา สองพันสิบห้า ถึง สองพันสิบหก ดูเหมือนว่าคอสตาจะ drop ลงไปเล็กน้อยรวมไปถึงตัวเลขการทำประตูที่ลดลงจากเดิมมาเพียงแค่ สิบหก ประตูในทุกรายการส่วนเรื่องแชมป์เป็นขวบปีที่เขาต้องมือเปล่าไปไม่ถึงฝั่งฝันแม้แต่รายการเดียวภายหลังมือเปล่าไม่มีแชมป์รวมไปถึงผลงานไม่เป็นอย่างที่คาดคิดคอสตาก็เหมือนดีดตัวเองขึ้นมาจากความผิดหวังได้อย่างยอดเยี่ยมด้วยการยกระดับฝีตีนของตัวเองพร้อมพาทีมเข้าป้ายคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกอังกฤษมาครองได้อีกหนึ่งสมัยส่วนตัวของเขานะครับก็ซัดไปทั้งซีซั่น ยี่สิบสอง ประตูแต่ทว่าใครจะคาดคิดล่ะครับว่านี่คือซีซั่นสุดท้ายของเขากับเชลซีเพราะว่าภายหลังจบเกม เอฟ เอ คัพรอบชิงชนะเลิศที่ทีมพ่ายกับอาร์เซนอลไปหนึ่งประตูต่อสองคอสตาก็ไม่ได้ลงเล่นให้กับทัพสิงห์บลูอีกเลยแม้ในซีซั่น สองพันสิบเจ็ด เจ้าตัวจะอยู่กับเชลซีถึงครึ่งซีซั่นแต่ทว่าคอสตาไม่ได้โอกาสลงสนามมาเสนอหน้าเลยสักวินาทีเดียวส่วนเรื่องเหตุผลมีการออกมาเปิดเผยจากคอสตาเองว่าเรื่องปัญหานอกสนามกับกุนซือเจ้าของทีมในตอนนั้นอย่างคอนเต้โดยเฉพาะเรื่องของทัศนคติที่ไม่ตรงกันทำให้ไม่สามารถร่วมงานกันได้บวกกับเชลซีไปนำเข้าอัลบาโรโมราต้ามาจากเรอัลมาดริดที่ค่าตัว หกสิบ ล้านทำให้นับตั้งแต่ที่เดือนพฤษภาคมปี สองพันสิบเจ็ด ถึง สามสิบ ธันวาคมปี ส องพันสิบเจ็ด นั้นคอสตาไม่ได้ลงเล่นในเกมเป็นทางการให้กับเชลซีแม้แต่นัดเดียวซึ่งภายหลังจากการห่างเกมการแข่งขันไปเจ็ดเดือนกว่าคอสตาก็กลับไปสู่อ้อมอกของอดีตต้นสังกัดอย่างแอตมาดริดอีกครั้งซึ่งการกลับมาสเปนคราวนี้นะครับทุกอย่างค่อนข้างเปลี่ยนไปมากไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสภาพร่างกายของเจ้าตัวที่มีอาการบาดเจ็บรบกวนรวมไปถึงความเฉียบขาดที่ดูจะหายไปเยอะมากพอสมควรครึ่งซีซั่นแรกกับทัพตราหมีคอสตาผลิตประตูไปได้เพียงเจ็ดเม็ดกับหกแอสซิสต์แต่ทว่าเขาก็เป็นฟันเฟืองสำคัญในการพาทีมพุ่งชนความสำเร็จในถ้วยยูโรปาลีกโดยเฉพาะประตูที่ซัดใส่อาร์เซนอลในรอบรองชนะเลิศก่อนจะพาทีมต่อยอดเอื้อมถึงไปหยิบ trophy แชมป์ได้สำเร็จถัดมาปี สองพันสิบแปด เป็นซีซั่นที่เจ้าตัวนะครับต้องเผชิญปัญหาอาการบาดเจ็บอยู่เรื่อยๆทั้งเอ็นร้อยหวายกล้ามเนื้อบริเวณเท้าและที่สำคัญคือการโดนแบนยาวถึงแปดเกมจากกรณีที่เขาไปสบถคำหยาบคายถึงบุพการีผู้ตัดสินในเกมที่แอตมาดริดเจอกับบาร์ซ่าซึ่งนี่ก็เป็นอีกหนึ่งช่วงเวลาที่ไม่น่าจดจำของผู้ชายที่ชื่อว่าดิเอโก้คอสตาเลยแหละครับส่วนซีซั่นถัดมาแม้จะได้ลงสนามเยอะขึ้นแต่ทว่าก็ไม่มีอะไรน่าจดจำเพราะมันเป็นอีกหนึ่งปีที่เขาได้รับบาดเจ็บและต้องพักยาวๆร่วมสามเดือนเชกเช่นเดียวกับซีซั่นล่าสุดนะครับที่เขาอยู่กับสโมสรได้เพียงครึ่งซีซั่นก็ถูกยกเลิกสัญญาไปเนื่องจากด้วยปัญหาอาการบาดเจ็บและสัญญาที่เหลือเพียงหกเดือนทำให้การร่วมงานเป็นครั้งที่สองระหว่างคอสตากับแอตมาดริดจบลงแต่เพียงเท่านี้ซึ่งภายหลังยกเลิกสัญญากับแอตมาดริดทำให้คอสตาตอนนี้กลายเป็นนักเตะฟรีเอเย่นสามารถย้ายไปร่วมทัพสโมสรไหนในโลกก็ได้แต่ทว่าสิ่งสำคัญคือเมื่อตอนแยกทางกับทัพตราหมีดูเหมือนเขาเองก็ยังไม่ได้มีสโมสรไหนมารองรับและพร้อมจะพูดคุยเจรจาคว้าตัวเขาไปร่วมทีมเลยแม้จะมีข่าวออกมาตามสื่อบ้างว่ามีหลายสโมสรให้ความสนใจในตัวคอสตาโดยเฉพาะเบนฟิก้ายอดทีมจากโปรตุเกสที่แลดูจะถูกสื่อโหมกระหน่ำมากสุดถึงขั้นรายงานว่าเจรจาตกลงเรื่องค่าเหนื่อยกันได้แล้วแต่ทว่าท้ายสุดนะครับผมเบนฟิก้าก็มาแถลงเองว่ายังไม่ได้บรรลุข้อตกลงกับนักเตะและยังไม่ได้มีการเซ็นสัญญากันแต่อย่างใดจนกระทั่งซีซั่น สองพันยี่สิบถึงสองพันยี่สิบเอ็ด รูดม่านปิดเลยมาถึงซีซั่นเปิดใหม่คอสตาก็ยังคงหาสโมสรใหม่ในยุโรปไม่ได้และสุดท้ายนะครับล่าสุดเจ้าตัวได้ตกลงกลับไปค้าแข่งในบ้านเกิดอย่างบราซิลกับสโมสรแอตเลติโกมิเนโรเรียบร้อยโดยเซ็นสัญญากันถึงเดือนธันวาคมปี สองพันยี่สิบสอง ซึ่งการกลับไปครั้งนี้นะครับเจ้าตัวจะได้ประสานงานกับฮักกองหน้าชาวบราซิลที่พีเพิ่งคว้าตัวมาเช่นเดียวกันตอนนี้คอสตาในวัย สามสิบสอง ถือว่ายังสามารถเค้นศักยภาพของตัวเองออกมาได้และการกลับไปบราซิลครั้งนี้น่าจะทำให้โอกาสลงสนามของเขามีมากยิ่งขึ้นและเป็นการเรียกความมั่นใจปลุกวิญญาณเพชฌฆาตในตัวให้กลับมาเฉียบขาดอีกครั้งนะครับและนี่คือขอบสนาม SPECIAL หากดูแลเฟียวฟ้าวเอื้อมนิ้วยาวๆมากดไลค์ให้เราด้วยนะ